โอ้ฝาท้ายบิด อ่ะมาดู การดัดฝาท้าย นะครับ ของเหล่าบรรดารถหกล้อ โอ้ลอยเลยครับ <laughs> ดันจนล้อหลังลอยเลย เบรกดีเหลือเกิน <laughs> ทีมงานเสี่ยโจอี้ โอ้นิดเดียว เหลือนิดเดียว <laughs> ลอยเลยครับ แหมดันลอยเลย อ้าวได้แล้ว <laughs> ติด ติดติด <laughs> เอาเอา ติด เอาเอาเอา โอ้ ยกล้อเลยครับ แรงจริงๆ ตัวแรงประจำทีมเลยครับ <laughs> หลังจากที่ก่อนหน้านี้ครับ พลาดท่า ตกถนนครับ ดีว่าไม่คว่ำ ไม่งั้นละยุ่งเลยเดก้าสีน้ำเงินเมื่อสักครู่นี้ ตกถนนตรงไหน นั่นแหละครับไอ้ตรงที่ <laughs> ดิน ขาวๆนั่นแหละครับ ทำการกู้ระทึกหวาดเสียวเหลือเกิน ก็อยู่กับทีมงานเสี่ยโจอี้นะครับที่บ้านค้อที่อำเภอเมืองจังหวัดร้อยเอ็ด นะครับ เรียกได้ว่าเป็นทีมงานรถแรง นะครับสำหรับทีมงานเสี่ยโจอี้ มีแต่ตัวแรงๆทั้งนั้น อ้าวโอ้เจอจ้ากันครับ ล็อกกี้ อีกคันกำลังเข้ามา ไปแล้วครับ อันนี้ออกมาแล้ว ฝั่งของบ่อดินครับก็เป็นการลอกหน้าดิน ประมาณห้าสิบเซนครับ หน้าดินสวยมากครับ จวดออกมาแล้วครับ ตัวแรงครับ ทีมงานคุณภาพ ดูแล้วรถอาจจะไม่แต่ง แต่ว่าคุณภาพไม่เป็นสองรองใคร แล้วเรื่องของการใส่ดินนี่ต้องยกให้เลยครับเขาใส่ดินเยอะจริงๆทีมงานเสี่ยโจอี้เนี่ย ได้ใจพี่น้อง ชาวจังหวัดร้อยเอ็ดเลยแหละครับ ใส่ดินเยอะมากครับยอมรับ ก็จะมีทั้งรถในสังกัดทีมงานแล้วก็ รถที่มาซื้อดินนะครับ ชุดนี้ก็มาซื้อดิน นะครับ จ่ายสดทุกเที่ยว นี่เสียเตรียมตังมาแล้วเตรียมตังมาจ่ายแล้ว เที่ยวละร้อยครับ ค่าตักค่าดินเนี่ย หนึ่งร้อยบาท ต่อเที่ยว ไปจวด ไปเลยครับเดินไปจ่ายตังค์แล้วครับ อ่าจ่ายตังค์แล้ว จ่ายตังค์ก่อนใส่ดิน เงินสด แบบนี้เขาเรียก ตังค์สดแบบ จุ่มน้ำจ่ายกันเลยทีเดียวครับ มาเจอกันครั้งแรกนี่ก็ เล่นบทโหดบทฮากันเต็มที่แล้วครับ สำหรับทีมงานเสี่ยโจอี้ ทั้งตกถนนทั้ง ดันตูดกันโอ้โห มันแล้วครับ ได้ฮากันแล้วครับ ตกถนนเนี่ยก็ได้ลุ้น ได้เสียวได้ ถึงพริกถึงขิงแล้วครับเจอกันครั้งแรก หกล้อในเครือนี่ก็มีแต่คันแรงๆทั้งนั้นครับ ดินสวยๆ อัดไปเต็มเลยครับ จะไม่ให้ติดใจคุณลูกค้าในจังหวัดร้อยเอ็ดได้ยังไงครับ ไปแล้วครับ ไปกันหมดแล้ว เหลือแต่เสี่ยโจอี้ อ้าวคลิปนี้ก็ยุติไว้เพียงแค่นี้ครับ แล้วค่อยกลับมาพบกันใหม่ สวัสดีครับ